สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ร้านมณีแทรกเตอร์เด้อครับ ร้านมณีแทรกเตอร์ สาขาป่าติ้วยโสธรนะครับ จะมารีวิวรถไถคูโบต้า L4018 มือ 2 นะครับ นี่เป็นรถเดิมๆเลยนะครับผมยังไม่เคยแกะไม่เคยอะไรครับ ตัวท่อนคลัตช์ครับ ยังไม่เคยแกะนะฮะ พื้นเดิมๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูทั่วๆครับเนี่ยล้อหลังยางเหลือเยอะนะครับ ช่วงท้ายล้อหลังซ้ายครับ ผมเปลี่ยนซีลให้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนชุดปรับแขนแล้วก็แขนกลางให้ใหม่ครับ ตัวนี้ได้ผานหลังครับผานหลังเป็นผานพี่ที่เด้อครับให้ผานไม้ไปเลย ครับผานติดรถมาบ่งามครับ ข้างด้านนี้งามๆแห้งๆเดิมๆครับ มันมีห้อยแกะเด้อโดยรวมบานนี้ สตาร์ทให้ฟังนะบัดครับ รถคันนี้ครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับผม ปี 60 ครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 2,500 นะครับ ฟังเสียงกันเลย อีกทีนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ครับ เสียงแน่นๆนะครับ จบการรีวิวครับ